สวัสดีครับ พบกับผมปอนออนไลน์ to Easy นะครับ วันนี้เราจะมาดูปัญหาอย่างหนึ่งของ foodpanda ก็คือว่าเรื่องของการจ่ายเงินครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า foodpanda จ่ายเงินช้า จ่ายเงินไม่ครบนะครับ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันไม่ครบนะครับ วิธีการเช็คก็คือ เราจะต้องกลับไปดูเอกสารที่ foodpanda ส่งกลับมาให้เรานะครับ เปรียบเทียบกับสิ่งที่เราจดไว้ในแต่ละวันนะครับ หรือว่าเราอาจจะถ่ายรูปหน้าจอไว้แล้วทำตารางจดไว้ก็ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่ foodpanda ส่งเอกสารมาให้เราเอามาจากไหนได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆไปดูในส่วนที่เป็นหน้า foodpanda Portal ที่เป็น Restaurant ที่เราล็อกอินเข้าไปนะครับ จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหมครับ แล้วก็จะมีสรุปยอดขายของเรา แล้วก็รวมไปถึงนะครับ มีรายงานนะครับ ซึ่งตัวนี้เพื่อนๆจะดูเป็นวันๆก็ได้นะครับ รายงานผลประกอบการ มีการเปรียบเทียบ มีสินค้าอาหารขายดีอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากดูทั้งหมดเป็นรายเดือน ซึ่ง foodpanda ปกติจะจ่าย 1 เดือนต่อ 1 ครั้ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันขยับออกมาเป็นรายอาทิตย์หรือรายสัปดาห์นะครับ เราจะสามารถไปโหลดใบแจ้งหนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ อยู่ตรงหมวดใบแจ้งหนี้นะครับ ในหมวดใบแจ้งหนี้เนี่ยใน 1 เดือนนะครับ จะส่งมาให้เรา 4 ครั้ง เราก็ไปดาวน์โหลดมาโดยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปกด Invoice ตัวนี้จะเป็น PDF นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วจะได้เป็นเอกสารที่เป็น PDF นะครับ แนะนำว่าทำในคอมพิวเตอร์ หรือว่าในมือถือก็ได้ลองโหลดมาดูนะครับ โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เราโหลดมาได้แล้วนะครับ ก็จะเป็น invoice ตัวนี้สิ่งแรกที่เขาจะบอกเราก็คือเรื่องของวันที่นะครับ ว่าตัวนี้เขาเป็นใบของวันที่เท่าไหร่ และอยู่ในช่วงเวลาไหน เช่น ตัวนี้เขาบอกว่าช่วงเวลาวันที่ 16 ถึงวันที่ 22 เดือน 8 นะครับ ยอดขายของเราทั้งหมด 20 ออเดอร์นะครับ เป็นเงินเท่านี้บาทนะครับ 3,059 บาทนะครับ ซึ่งตัว 3,059 บาทเนี่ยยังไม่ได้หัก ค่า GP หรือว่าค่าคอมมิชชั่นของเขานะครับ ก็คือสมมติตัวนี้เราหักที่ 30% เนาะ จะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่เท่านี้ครับ 917 บาท 70 สตางค์ แล้วเอา 900 ค่าคอมเนี่ยครับไปบวกภาษีเพิ่มอีก 7% นะครับ หรือเราที่เราบวก VAT ก็คือ 64 บาท 24 สตางค์ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วรวมเป็นเงินทั้งหมดที่เขาหักเราคือ 981 บาท 94 สตางค์ ดูดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือเงินทั้งหมด 2,077 บาท 6 สตางค์ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกเราว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีอะไรที่เราผูกกับเขานะครับ แล้วก็หน้าต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของ ยอดขายนะครับ จะเป็นเรื่องของยอดขายของแต่ละวัน ซึ่งเขาจะทำ detail มาเป็นตารางให้เราแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจด detail ของการขายแต่ละวันไว้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอามารวมยอด เพื่อนๆสามารถที่จะเอามารวมยอดทั้งหมด แล้วก็มาดูตัวเลขทั้งหมดว่าตรงกันไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆเช็คกลับไปทางออฟฟิศของ foodpanda นะครับ ติดต่อเข้าไปนะครับ ว่าเราไม่ตรงเรามีเอกสารแบบนี้ นะครับ เพื่อให้เขาลองเช็คดูนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆเช็คดูนะครับ ได้ยอดอยู่ที่ 3,059 บาทนะครับ เราก็กลับมาดูตรงนี้ว่า 3,059 บาทเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับ มันคือตัวเลขตรงนี้นะครับ 3,059 บาท ก็ดู Product นะครับ ดูในส่วนของ Product จะอยู่ที่ 3,059 บาทตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกว่ามีค่า Delivery Free เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีส่วนลดเท่าไหร่ ซึ่งตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ได้ร่วมกับแคมเปญส่วนลดของเขานะครับ ก็จะไม่เกี่ยวกับเรา ส่วนนี้เขาจะเป็นคนออกเองนะครับ ทีนี้ ในส่วนที่เราโหลด Invoice มาแล้วจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถ 1 เห็นยอดสรุปของแต่ละเดือน 2 เห็นยอดสรุปของแต่ละวัน ซึ่งเพื่อนๆมา checklist ได้ในของแต่ละวันนะครับ และสิ่งที่เขาส่งมาให้เราในอีเมลนะครับ ในอีเมลตอนนี้คือใบกำกับภาษีแล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะครับ ซึ่งเวลาเราโหลดมาแล้วจะได้หน้าตาแบบนี้ครับ จะเป็น Text Invoice นะครับ อย่างเมื่อกี้ สิ่งที่เราจ่ายเขาไปก็คือ 981 บาท 94 สตางค์ เพราะฉะนั้นในตัวนั้นนะครับ เขาออกใบเสร็จ ที่เขาหักเราไปเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บวกกับภาษีนะครับ ก็คือตรงนี้เขาหักเราไป 917 บาท 70 สตางค์ บวกภาษีอีก 64 บาท 24 สตางค์ เพราะฉะนั้นเขาออกใบเสร็จให้เราในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกเราว่าเขาจะส่งเงินให้เราผ่านทาง Account อะไรชื่ออะไร แล้วก็ โดย ธนาคารอะไรและเข้าบัญชีของเราที่ผูกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะครับ ที่ขายกับ foodpanda นะครับ แนะนำแบบนี้ก็คือให้เพื่อนๆทำตารางบัญชีและจดออเดอร์นะครับ ที่ขายทั้งหมดรวมถึงออเดอร์ที่เพื่อนๆถูกยกเลิกนะครับ ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มานั่งคิดว่าเราได้รับเงินที่ขายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่ foodpanda ให้มานะครับ ทั้งยอดขายประจำเดือน ตารางที่เขาส่งมาให้ รวมไปถึงเงินที่เข้าบัญชีนะครับ ทั้งหมดเพื่อนๆควรจะเก็บไว้ตรงนี้ แล้วถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามนะครับ เพื่อนๆนำข้อมูลส่วนนี้ครับ เช็คกลับไปทางออฟฟิศของ foodpanda นะครับ แล้วแต่จังหวัดที่เพื่อนๆอยู่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจเรื่องการจ่ายเงิน แล้วก็การรับเงินของ foodpanda มากขึ้น ในเรื่องของวันนะครับ foodpanda มีการเลื่อนวันในการจ่ายเงิน เช่นอาจจะติดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆอาจจะไม่ได้รับเงินตรงกัน ทุกๆเดือนเท่ากันนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะต้องไปติดต่อกับทาง foodpanda ลองเช็คกับออฟฟิศเขาดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วอย่าลืมมาติดตามคลิปดีๆแบบนี้ ใน channel นี้ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ